สวัสดีตอน4 ทุ่มค่ะทุกคนพี่แป้งชมนะคะ จะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะขออภัยด้วยที่มาทำคลิปช้านะคะพอดีพี่แป้งชมเพิ่งกลับบ้านมานะคะ และของฟรีชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นกระเป๋า My Melody นะคะน้องๆซึ่งเขาเคยแจกไปแล้วนะคะ เมื่อประมาณปี 2 ปีก่อนนะคะและครั้งนี้เขากลับมาแจกใหม่เพียงแค่ 5,000 ชิ้นเท่านั้น ซึ่งของฟรีชิ้นนี้เนี่ยพี่แป้งชมนะคะใส่ประจำเลยนะคะในเวลาสอนรับของฟรีกับน้องๆเลยใครที่อยากได้นะคะ ฟังทางนี้เลยค่ะ ซึ่งวิธีการทำไม่ยากเลยเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องเข้ามาแล้วนะคะ กดเช็คอินให้เรียบร้อยนะคะ รับของตรงนี้ไปนะคะ จากนั้นกดปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยค่ะ แล้วน้องๆจะเห็นว่าด้านขวาข้างบนเนี่ยมันจะมีรูปกระเป๋า My Melody อยู่นะคะ คืออันที่ 3 นั่นเองน้องๆกดไปจะเจอวงล้อ ซึ่งเรานะคะสามารถหมุนวงล้อได้แค่วันละ 10 ครั้งเท่านั้นนะคะ โดยวงล้อแรกเนี่ยน้องๆจะมีเงินบอกอยู่ว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ซึ่งเป็นเงินภายในเกมนะคะ ซึ่งเขากำหนดแค่เราเนี่ยหมุนได้วันละ 10 ครั้ง ซึ่งใครที่ดวงดีเนี่ยวันนี้น้องๆอาจจะได้เลยภายใน 10 spin นะคะ แต่หากน้องๆคนไหนที่แบบดวงไม่ค่อยดีก็ต้องมาหมุนใหม่ในเวลาพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งพี่แป้งชมไม่แน่ใจว่าเขาจะรีตอน 11 โมงไหมหรือว่าเขาจะรีตามที่เราเข้ามาเล่นตอนนี้นั่นเองนะคะ แต่น้องๆลองมาหมุนก็ได้นะคะ ตอนช่วงเวลาประมาณเที่ยงถึง 11 โมงนะคะ ลองดูว่า map เขาจะรีหรือเปล่านะคะ สมมุติว่าน้องๆเนี่ยหมุนได้ของปั๊บน้องๆกดเคลมรับของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะ แต่การที่เราหมุนวงล้อไปเรื่อยๆ เงินมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมฟาร์มเงินด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่พอนะเวลาหมุน spin